ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มาขึ้นเขาหาเห็ดอีกคือเก่าครับผม เมื่อเช้านี้ฝนตกครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดครับ นี่ครับผม เป็นเห็ดผึ้งรวมๆ ครับผม มื้อนี้หลายชนิดนะครับผม ออกเกือบซุอย่างเลยครับ นี่ก็มีเห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งขาว เห็ดผึ้งฝ้าย เห็ดผึ้งดำ อันนี้เห็ดผึ้งขาวก่ำครับผม เห็ดผึ้งเหลือง นี่ครับ เห็ดผึ้งขน เห็ดผึ้งขาขนขาแข็ง หรือว่าเห็ดผึ้งน้ำอ้อย หลายอย่างครับผม เอาเลาะไปเรื่อยๆ ป๊าด เห็ดผึ้งนกยูงดอกใหญ่ นี่ครับผม สามสี่ดอก นี่ บานแข็งอยู่ครับผม ได้อยู่ หมู่นี่พอแกงเลยครับผม นี่บ่ <laughs> เต็มตาบ่นี่ครับ งามอยู่ครับดอก นกยูง พุ้น โอ้ ดอกใหญ่ครับ นี่ อันนี้ก็แซ่บครับผม เห็ดผึ้งเหลือง หมู่มันเน่าแล้วครับ เห็ดผึ้งเหลืองอีกดอกหนึ่ง อันนี้ก็บ่ขม เห็ดผึ้งข้าวครับผม เห็ดผึ้งข้าวก่ำ เห็ดผึ้งขาลายครับอันนี้ ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกสองไข่ครับผม แม่นครับ ละโงกขาว หมอกลงแล้วครับผม บัดนี้ หลังฝนตกครับ คนหลายครับผม มื้อนี้กำลังได้เท่านี้ ได้ช่วงแรกๆ ขึ้นมาครับ เลาะไปเรื่อยๆ ครับผม เห็ดผึ้งนกยูงอีกสองดอก นี่ครับ บานแล้วครับผม อุ้ย ขาหัก เห็ดละโงกกำลังเห็นครับผมมื้อนี้ นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่อยู่ครับ ดอกนี้เป็นไข่อยู่ครับผม นี่เห็ดผึ้งเหลือง เปื่อย นี่ครับ รสชาติหวาน เห็ดก่อครับผม เปื่อยครับ ดอกนี้แข็งอยู่ครับ ดอกนี้ปล่อยเป็นเสี้ยครับผม นี่ครับเห็ดผึ้งเหลือง สามดอก สี่ดอก อีกดอกหนึ่งครับผม อันนี้สีคล้ายๆเห็ดผึ้งขมครับ แต่ว่าบ่ขม นี่แนมเห็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับ ดอกหนึ่ง แข็งอยู่ นี่ครับเห็ดผึ้งขม อันนี้ขม แต่ว่าอันนี้ก็คล้ายๆครับผม แต่ว่าบ่ขม เบิ่งท้องมันสีขาวๆ เห็ดก่อดอกหนึ่งครับ สองดอก สองดอก สามดอก นี่อีกดอกหนึ่งครับผม ห้าดอก สี่ห้าดอกครับหม่องนี่ ปวก อีกดอกหนึ่งครับผม อีกดอกหนึ่งครับ นี่ดอกน้อยมันครับ เห็ดก่อครับผม ดอกนึง อู้ อยู่นี่อีกสองดอก นี่ นี่ครับ กำลังเกิดอีก เห็ดก่อ นี่ครับ อีกสองจุ่ม ไข่เห็ดละโงกครับผม นี่สองไข่ ไข่มันไงครับ นี่ เห็ดละโงกขาวครับผม ผึ้งไข่ เอ้า เพิ่นเก็บทิ้งตัวนี่ ข้างล่างนี่เป็นเห็ดผึ้งดำครับ นี่ สีขาวกับสีดำ กินแซ่บคือกันครับ สีดำแซ่บกว่านะครับ นี่ครับ อู้ สามดอก สี่ดอก เป็นราครับผม ต้องระวังครับ ขมครับผม ดีอยู่ เห็ดผึ้งไข่ สองดอกครับ ดอกกำลังงามครับผม นี่ดอกหนึ่งใต้ใบตอง นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับผม เห็ดผึ้งเหลืองครับผม แซ่บ ฝนบินมากเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดงครับผม ดอกหนึ่ง นี่ อ่ะ เอาดอกนี้แล้วก็สิกลับแล้วครับผม นี่งามอยู่ครับ เอาละครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้ครับมื้อนี้ อุ้ย ย่างไกลครับ ไกลกว่ามื้อวานนี้อยู่ มื้อวานนี้ย่าง เอ้ย มื้อก่อนมาภูนี่ มื้อวานภูแถวบ้านนะครับเนาะ บ่แพงได้หลาย <laughs> นี่ครับเห็ดผึ้ง อุ้ย มีเห็ดผึ้งรวมนะครับผมมื้อนี้ อันนี้เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งฝ้าย อันนี้เห็ดตับเต่า หรือว่าเห็ดผึ้งตุ๊กตานะครับผม เนี่ย นี่ก็แกงแซ่บอยู่ แต่ว่ามันกลิ่นแฮงหน่อยหนึ่งเนี่ย พวกเนี่ยแซ่บครับผม พวกเห็ดผึ้งแดงนี่ครับผม อ่ะ มาเบิ่งของบ่าวไทบ้านครับ บ่าวไทบ้านก็ได้ส่ำนี้ครับผม มื้อนี้ได้เห็ดก่อแดงช่วงท้ายๆ แล้วก็เห็ดผึ้งช่วงแรกๆ ครับผม ได้บ่หลายครับมื้อนี้ เพราะว่าเก็บบ่ทันเพิ่น คนหลายครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็หมานอยู่ครับผม รวมกันนี่ก็ได้ล้นตา ตากว่าๆ อยู่นะครับเนาะ ถ้ามักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
หมานๆ อยู่ครับผม